ทำสมาธิโดยสวดมนต์ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำสมาธิ และมีความเครียดอยู่มาก จะผ่อนคลายความเกรงต่อการนั่งสมาธิ หันไปเป็นการสวดมนต์แทนก็อาจจะช่วยได้ ทำให้จิตใจเกิดสมาธิได้อีกแบบหนึ่ง คุณหมอชินโอสถหัสบำเรอ ได้แนะนำให้ผู้ป่วยที่ไม่เคยทำสมาธิมาก่อน ให้ทำสมาธิด้วยการแผ่เมตตา วิธีนี้นอกจากจะทำให้จิตใจสงบแล้ว ยังเป็นการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์อีกด้วย วิธีทำที่คุณหมอสอนคือ ให้ว่านะโมสามจบ ต่อด้วยคำสวดระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยสามจบ แล้วจึงต่อด้วยการสวดแผ่เมตตา ต่อด้วยแผ่กรุณา แผ่มุทิตา และแผ่อุเบกขา วิธีสวดช้าๆ และหายใจเข้า ออก ตามที่กำหนดไว้ การสวดดังกล่าว ถ้าสวดแบบท่องจำ จะใช้เวลาประมาณ 15 นาที ถ้าสวดช้าๆ แบบกำหนดลมหายใจ อาจใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่ง 15 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เป็นเวลานานพอที่จะทำให้จิตใจสงบ การปฏิบัติ เวลาและสถานที่ ตามความเหมาะสมในยามอยู่ว่างๆและก่อนนอน ก่อนสวด ให้ไหว้พระสวดมนต์ตามปกติ และว่านะโมสามจบ ต่อด้วย พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สวดคำเมตตาตนก่อน อหังสุขิโตโหมิ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข นิทุโขโหมิ ขอข้าพเจ้าจงไม่มีทุกข์ อเวโรโหมิ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปัชโชโหมิ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน อนีโคโหมิ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอข้าพเจ้าจงทำตนให้มีความสุข สัพเพสัตตาอเวรา ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน อัพยาปัชชา อนีคา ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ทำตนให้มีความสุข 1. สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขเถิด เป็นการแผ่เมตตา 2. สัพเพสัตตาทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์เถิด เป็นการแผ่กรุณา 3. สัพเพสัตตามาลัทธสัมปัตติโตวิคัจฉันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายอย่าได้ปราศจากสมบัติที่ตนได้แล้วเลย คือการแผ่มุทิตา 4. สัพเพสัตตากัมมัสสกา สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ผู้ทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว คือการแผ่อุเบกขา เนื่องจากภาษาที่สวดเป็นคำยาก การสวดได้ต้องอาศัยสมาธิเป็นที่ตั้ง จึงเหมาะกับผู้ต้องการเริ่มต้น ก็คือเป็นอุบายให้เราอาศัยไปสู่การมีสมาธิ